สวัสดีครับวันนี้พวกเราในเกม นะครับผมวันนี้พวกเราก็อยู่ในเกม R ฟันอะไรไม่รู้ครับที่เป็น X นะครับ เป็นเกมที่จะเป็น อืมอืมด่านนี้เหรอ เดี๋ยวผมไปหาชื่อมาครับ อี พี สองเบอร์ผมพูดครับ สบายด่านนี้ สบาย เหนียวเหนียว ด่านนี้ต้องกระโดดนะครับ ก็แค่ด่านนะมันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมากนะ ครับไม่มีอะไรซับซ้อนมาก นี่เนี่ยโอ้โหเกือบตกเกือบตก เออตกไปเริ่มใหม่เลย ผมต้องไปให้ได้ผมต้องไปให้ทันผมต้องไปให้ได้ผมต้องไปให้ทันผมต้องไปให้ได้ เริ่มใหม่ จะตกไม่ได้แล้วนะเข้าโอ้โหมันมีคนมาผลักครับ ต้องเข้าใจนะครับว่ามันมีคนมาผลักมันมี ไม่ทันแน่นอนเรา จะต้องไปให้ทัน โอ้โหข้างหน้ามีอีกอันหนึ่งสวยแล้ว มีอีกอันหนึ่งอย่างเงี้ยทำไมมันมีอีกอัน มันก็แค่มีอีกอันหนึ่งอะ อืมมันทำเป็นล้อเล่นเลย มันก็มีแค่อีกอันนึงอะมันก็เป็นแค่เกมอะนะมันไม่ได้ยากอะไรอะนะ มันก็ไม่ได้ยากอะไรอะนะมันก็เป็นแค่เกมอะนะมันก็เป็นแค่เกมแคสโอ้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 ยาก โอ้อะไรเนี่ยเกมนี้บังคับยากจริง อืมเกมนี้มันก็แค่เกมอะนะมันก็แค่เกมอะนะ มันก็ไม่ได้เกมอะไรนะมันก็แค่เกมอะนะ มันไม่ได้มีอะไรเยอะมากอะนะ เย้ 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 ไอ้ทูเดย์อ้าชนะแล้ว
ได้ยังอ่ะ
โอ้โห ชนะแล้วยังครับ
แต่ไม่กูหน่อย
อืมชนะแล้ว อืมอู้คนนี้คนนี้อ้าคนนี้ตาย นี่นะครับอันนี้คือใครก็ไม่รู้ รู้สึกว่าเขาจะอ้าเขาไม่น่าจะไม่เชี่ยวชาญนะครับเขาน่าจะเล่นในคอมนะครับ โอ้โห รีเอ over เลย game over โอ้มีคนตกรอบไปเยอะนะครับ ไหนเราเราหาเราก่อนหาเรานี่เรา ผมชอบสีแดงครับ ทุกคนอาจจะเห็นผมนะที่แต่งเป็นสีแดงนะครับผม อืมอยากเล่นด่านอื่นมั่งอ่ะ ชึบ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  ดูซิว่าจะได้ด่านไหน ด่านนี้นะโหเอ้ยด่านนี้ง่ายก็แค่เดินซ้อซ้อไปเท่านั้นเอง ไม่น่าจะไม่น่า ไม่น่าจะใช่แล้วมั้งซ้อซ้ออะไรอุ้ย ซ้อซ้อก็บ้าแล้วสิ ซ้อซ้อมันก็บ้าเหมือนเดิมแล้ว อ๋อให้ทุกคนมา เฮ้ย เราจะโอ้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 เฮ้ยแอะ อือหือ อือหือตายเลย อ๋อด่านนี้น่าจะสนุกนะ อย่าให้ใครก็ได้มา อืม อ่ะอ่ะอ่ะอยู่ตรงนี้โอ้ย เอาปฏิเทศมาเอาปฏิ เอาติตูดตูด ไม่ไม่ไม่ฉันจะไม่ไหน ตายเลย เนี่ยโดนที่ ฉันจะ ฉันจะต้องเอาไปยึดของนายให้ได้ฉันจะต้องไปยึดฉันไปยึดจันโอ ชาธนคติ โอ้ย เออโอ้ ไปไปยึดทองนั้นมาไปยึดทองไปยึดทองไปยึดทองไปยึดจันโอทง ไปยึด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  ฮ่า เป็นมันคืออะไร ทุกคนไปไปยึดธงให้หมดซะ เดี๋ยวพวกเราป้องกันตัวเอง ใครมาเหรอ ฟันตาโอ้ย เอ้าเสียระเบิดไปฟรีๆ ยาโฮฟ้าเย่ เราชนะ เราชนะเราชนะเราชนะ นะครับผม อุ้ยด่านสวนน้ำง่ายครับง่ายครับผมบอกเลยว่าง่ายครับ โอ้ยมีแค่หนึ่งคนที่สามารถ ผ่านไปได้เฮ้ยเกมนี้ขี้โกงอ่ะเฮ้ยมันแค่โกงเกินไปมาเออ ขี้โกง มันจะขี้โกงไปไหนมันจะขี้โกงไปไหนมันจะขี้โกงไปไหน มันจะขี้โกงไปไหน คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม แล้วไว้ค่อยเจอกันใหม่ข้างหน้าครับ สวัสดีครับ